โสดาบันเอกพีชี โสดาบัน เอกพีชี โสดาบันนั้น แยกออกเป็น3ระดับของสภาวะของปัญญา คือของใจที่ได้เกิดญาณปัญญา คือเข้าถึงกระแสธรรมแล้ว คือเข้าถึงกระแสใจอันดั้งเดิมของตัวเองได้แล้ว หลวงพ่อเทียบ ขั้น4คู่8บุรุษขั้นแรกนี้ว่า ได้แล้ว 25% 25% เนี่ยคือเข้าไปเห็นความคิดได้25ครั้งใน100ครั้ง อีก75ครั้งยังไม่เห็น ถ้าเห็นทั้งหมดนั่นเรียกว่าอรหันต์คือหมดทุกข์เลย คือกรรมเห็นหมดก็ไม่เกิดกรรม การกระทำที่จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ หรือจิตที่มันจะเข้าไปทำนะมันทำไม่ได้เพราะมันเห็น เนี่ยเรียกว่าอรหันต์แต่เอกพีชีเนี่ย เป็นผู้ที่เข้าถึงกระแสธรรมโสดาบันแล้วก็จะ บรรลุธรรม ตำราบอกว่าไม่เกิน1ชาติคือหลังจากตายไปแล้วเนี่ย แล้วกลับมาเกิดอีกเป็นมนุษย์เนี่ยอีกไม่เกิน1ชาติ นี่คือตำรา ที่เขียนไว้ในพระไตรปิฎก ทีนี้ในสภาวะ ของจิต จากการปฏิบัติของหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อเห็น ของจริงเห็นของจริงที่เกิดจากตัว เราจากจิตเราเนี่ยที่จากการปฏิบัติ เอาจริงเอาจังข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนข้ามปีเนี่ย คือหลวงพ่อจะ ปฏิบัติจริงๆโดยหลวงพ่อเนี่ยไม่ใส่รองเท้าตั้งแต่บวชมาเนี่ย ทำไมไม่ใส่รองเท้ามีทิฐิหรือไม่ใช่ ที่ไม่ใส่ก็พระพุทธองค์หรือพระอรหันต์ก็ไม่ใส่ ที่ไม่ใส่นั้นเพราะอะไร เพราะว่าต้องการให้ใจอันดั้งเดิมนั้นปรากฏ คือใจอันบริสุทธิ์เนี่ย คือตอนนี้ขันธ์ห้ามันครอบอยู่เนี่ย คือให้มีการระวังตัวตลอดมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดทุกก้าวทุกการเคลื่อนไหว มันจะสะเทือนไปหมดเนี่ยเราก้าวขาไปมันสะเทือนออกมาหมดเนี่ยให้เรารู้สึกตัวให้สัญญาจำไอ้ตรงนี้ให้ได้เนี่ย เนี่ยคือการปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวินาทีเลยที่เราตื่น เนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ยจะเข้าใจว่าโอ้คนไม่ใส่รองเท้าเนี่ยมีอยู่สองคือหนึ่งพวกหลงพวกมีทิฏฐิ หลงยึดในอุปทานคำสอนเนี่ย สองผู้ที่เห็นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีสองอย่างก็ดูเอา โสดาบัน เอกพีชีเนี่ย คือ เขาจะทำได้กรรมได้อีกครั้งเดียวเนี่ยเขาบรรลุธรรมในชาติของเป็นคนนี่แหละคือคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีชาติเดียว ไม่มีใครหรอกที่ว่าเกิดแล้ว ตายแล้วกลับมาเกิดอีก แล้วว่าเห็นว่าตัวเองเกิดอีกพ่อแม่ปู่ย่าตาทวด ครูบาอาจารย์เราก็เหมือนกันไม่เห็นมีใครมาบอก เป็นตัวตัวมาบอกเราเลยเนี่ยว่าเนี่ยได้มาเกิดอีกแล้วหรือตัวเราเนี่ยแหละ เราก็รู้อยู่เนี่ยรู้แก่ใจอยู่เนี่ยว่าเราก็ยังไม่เห็น แต่เราได้ฟังได้ยินมานิทานที่เขาเล่าเนี่ยครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นนิทานเป็นตำราเป็นเรื่องของพราหมณ์ เพราะพราหมณ์เนี่ยเขาจะเก่งเรื่องพระเวทพระเวทก็คือ การสวดนะ ทำไมเขาต้องเก่งล่ะเขาต้องการ ที่จะได้ศรัทธาได้ลาภสักการะ เนี่ยเขาก็เลยต้องสาธยายพวกนี้เป็นแต่งนิทานได้มาก จิตวิญญาณเขานั่นแหละจากที่การเข้าสมาธินะคือจิตมันไปเห็นอันนั้นเห็นอันนี้มันเห็นได้หมดมีจิตมันถึงมีสรรพสิ่งมีทุกอย่างเพราะมันมีจิตเนี่ย ถ้าไม่มีจิตไม่มีจิตเป็นยังไงล่ะ ก็มีสังขารนั่นไงไม่มีจิตนะคือพระอรหันต์นะ นั่นแหละถ้าไม่มีจิต ทำไมหลวงพ่อว่างั้น ก็คือไม่ปรุงแต่งแล้วมันก็มีธรรมชาติเลยเป็นตถาตาเป็นตถาคตไปแล้ว มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งก็คือไม่มีจิตนะแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยมันไม่มี มันจะเอาอะไร มันรู้ว่ามันไม่มีอะไรเอาได้ เพราะฉะนั้นมันจะทุกข์ทำไมล่ะทีเนี้ย ความทุกข์มันก็เลยไม่ปรากฏ กับพระอรหันต์กับพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเอกาวิชีเนี่ยในสภาวะจิตของเราเนี่ยจะทำกรรมได้อีกชาติเดียวคือชาติของปัจจุบันนะ ชาติของปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พอมันภาษาแล้วมันก็เกิดกรรมขึ้นมาตั้งแต่อวิชชาเนี่ย หมุนไปเนี่ยอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปะปัจจยาสลายตนังสลายนังปัจจยา ผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนานังเวทนานังปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปทานังอุปทานังปัจจยาภโวภโวอุปชาชาติ ชาติปัจจยาชรามรณะโสกะปริเทวทุกขะโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เนี่ยคือ มันจะหมุนไปอย่างนี้ ปัจจุบันเนี่ยนี่คือเป็นการท่องการจำ แต่การเกิดของมันเนี่ยมันไม่เกิดแบบนี้มันแป๊บเดียวเหมือน สายฟ้าเนี่ย มันไม่ให้เวลาหายใจเลยมันแป๊บเดียว ตัวที่จะมาสู้มันได้เนี่ยคือปัญญาญาณ เรียกว่าสตินะ แล้วสติอันนี้ไม่ใช่สติของหมูหมากาไก่คนสัตว์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะ สติพวกนี้สติขันธ์ห้าเนี่ยหมูหมากาไก่มีเหมือนกัน แต่เขามีไม่สมบูรณ์เท่าเราเท่านั้นเอง แต่คนเราที่มีอยู่เนี่ยซึ่งอัจฉริยะเนี่ยก็มีสติอันนี้ขันธ์ห้าเนี่ย ไม่ใช่สติของอริยะที่จะมาตัดไอ้สายฟ้านี่ได้ ในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นอย่างไวเหมือนสายฟ้าเนี่ยมันต่างกันตรงนี้แล้วสติอันนี้เป็นแบบไหนล่ะก็ความชำนาญความชำนาญเหมือนเราขับรถเปลี่ยนเป็นเลยอย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องทำจนชำนาญเรียกว่าภาวนา ภาวนาคือการเดินจงกรมเนี่ยหรือนั่งสมาธิเนี่ย จนมันเป็นนะจนมันเป็นนะไม่ใช่คิดเอาได้บุญแล้วได้นั้นอันนี้แล้วนะอันนี้ยังไม่เป็นนะมันคิดเอาอยู่นะ คือมันเป็นแล้วมันมีแล้วเหมือนเรามีเครื่องมือแล้วเนี่ยมันจะออกมาใช้ได้ทันทีเลยเมื่อมีเรื่อง เนี่ยไม่ต้องไปหาซื้ออยู่ เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยหลวงพ่อเทศ ได้เห็นเลยเนี่ยเทศเห็นปัจจุบันนี่เลยไม่ต้อง เอาลำบทอะไรที่มัน เป็นบาลีที่มันขลังขมังเวทเข้ามาให้มันยุ่งในการจำ เอามันตรงๆนะคือ มันจะเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเอกาภิคีเนี่ยคือผู้มีปัญญามากก็จะสามารถทำกรรมได้แค่ครั้งเดียวแล้วจะตัดเนี่ยครั้งที่สองไม่เกิดแล้วเพราะว่าปัญญาเขามาก ก็จะตัดได้เลยเนี่ยตัดอะไรตัดสรู้ไง ตัดแล้วไม่รู้เรื่องนั้นนะตัดทิ้งไปเลย โดยไม่มีอะไรใจดีเลยมันตัดมันรู้แล้วไงรู้เลยคือเอาวาง มันวางมันปลงอะไรมันวางปลงกับใจใจดั้งเดิมมันวางปลงแต่ใจของขันธ์ห้าหรือวิญญาณขันธ์มันวางปลงไม่ได้ตัวนี้มันไม่แต่เอา หรือไม่เอาจะทำร้ายทิ้ง เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโสดาบันเนี่ยเข้าไปถึงใจตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะมีญาณเรียกว่าญาณปัญญาหรือปัญญาญาณเนี่ยตัวนี้ตัวตัดตัวนี้ตัวสติ แล้วโสดาบันเอกพีชีเนี่ยมีปัญญามากเนี่ยคือชาติเดียวเนี่ยปัจจุบันเกิดขึ้นในครั้งเดียวเนี่ยตัดเลย อย่างเช่น พ่อแม่ ด่าเราเนี่ยด่าเราเสียหาย อายอับอายต่อหน้าประชาชนเป็นอย่างมาก คือเราเคยทำแต่ความดีดูแลพ่อแม่มาอย่างดี อยู่มาวันหนึ่งเราไปทำผิดใจท่านเราก็ไม่รู้ ท่านก็ด่าเอาโดยไม่ยับไม่ยั้งเลยต่อหน้าญาติพี่น้อง ที่มาประชุมกันในงาน วันนั้น เราก็อับอายขายหน้าแทบฆ่าตัวตายในวันนั้นแต่ก็ทนออกมาได้ อย่างเงี้ย นี่เนี่ยคือมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะปัจจุบันเกิดขึ้นกรรมนะเกิดขึ้น สุดท้ายมันเรียกว่ากรรม นะเกิดขึ้นทำให้ทุกข์นะเวทนาขันธ์ก็รับไป เนี่ยครั้งหนึ่งนะ แล้วครั้งที่สองมันจะไม่เกิดอีก เขาจะพิจารณาได้โดย ปัญญาของเขาปัญญาของขันธ์ห้าแล้วก็ไปสู่ไอ้ญาณที่เป็น ญาณปัญญาหรือว่าใจดั้งเดิมเขาเนี่ยที่เขาเข้าไปถึงแล้ว 25% เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละมันจะมาตัดเนี่ยตัดแล้ว มันก็จะไม่เกิดกรรมอันนี้อีกแต่กรรมของคนเราเนี่ยที่ใช้ชีวิตอยู่มันจะมีหลายกรรมที่จะเกิดขึ้นอีกเนี่ยในชีวิตในสังขารใน ตัว เขาเรียกอายุไขเนี่ยกว่าจะหมดไปเนี่ย เท่าไหร่มันมากเท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่ผู้นั้นจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแบบไหนอย่างเงี้ย ก็แต่โสดาบันเอกพีชีเนี่ยก็แต่ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวเนี่ยก็จะตัด ในที่สุดเขาจะหมดลมหายใจในชาตินี้เนี่ย อินทรีย์ห้าพละห้าเขาจะแก่กล้าเขาก็จะตัดได้หมดเลยตัดได้หมดเลยก่อนสิ้นลมหายใจ หรือเข้าถึงธรรมอัน สูงสุดได้เมื่อ ได้เข้าปฏิบัติ ถูกที่ถูกทางเนี่ยในชาตินี้ชาติเดียวเพราะปัญญาเขามากแล้วเนี่ยนี่คือเอกพีชี ที่หลวงพ่อเห็น แบบนี้ ส่วนตำรานั้นเป็นอัฏฐบัญญัติอัฏฐาคืออัตภาวะของจิตของใจที่รู้ สภาวะของเอกพีชีเนี่ยคือเป็นใจนะใจที่สภาวะที่มันรู้นะมันพูดไม่ได้มันปรมัตถ์แต่ต้องไปยืม สมมุติซึ่งเป็นภาษาเนี่ยมาบรรยาย มาอธิบายหรือมาสัทยะ โดยการอัฏฐะลงไปเนี่ยมันถึงยากไงแล้วทีนี้พอเราไป ทำความเข้าใจเนี่ยเราเข้าใจได้แค่ภาษาหรือพยัญชนะที่มันลอยๆอยู่เนี่ยมันไม่สามารถลงไปถึงสภาวะของ สภาวะของใจที่มันรู้แบบ โสดาบันเอกพีชีที่เขาตั้งชื่อให้เนี่ยว่าผู้มีปัญญามากเนี่ย แล้วจะ เกิดมาชาติเดียวแล้วตรัสรู้ได้เนี่ยคือบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นคนเลยไปติดที่ภาษาที่มันลอยอยู่นะนี่แหละหลวงพ่อถึงบอกว่า ภาษาเนี่ย มันมีทั้งคุณและโทษ แต่เมื่อเราได้เข้าถึงใจของเราแล้วเนี่ยยังจงค่อยไปจำตำราจงเอาตำราขึ้นมาเพราะจะได้ไปสอนผู้คนต่อแต่เราจะสอนไปตามธรรมไม่ตามกิเลสของเราแต่ผู้ยังไม่รู้เนี่ยคือยกมาทั้งรุ่นไปทุ่มคนลงทั้งรุ่นเลยคิดว่าน่ะมันใช่ เราเอาแต่ตัวลอยๆมาเอาแต่พยัญชนะกับภาษามาแล้วไปทุ่มลงไปเนี่ยเขาก็รับไม่ไหวเราก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเราก็ยังตาบอดอยู่มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าถึงตรงนี้แล้ว มันหายห่วงแต่เอกาภิชีเนี่ยคือปัญญา สูงแล้วคือชาติเดียวเป็นอย่างนี้นี่คือเอกพีชีของหลวงพ่อพุทธธรรมแท้เอวัง